ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
โอ้โห แม่ๆยังคงถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ถือบัตรคนจนแล้วก็ได้เยียวยาด้วย มันมีเงินไหลเข้ามาหลายก้อน แต่ละก้อนแตกต่างกันยังไงใช้ยังไง กลัวจะใช้ผิดจริง ๆ ไม่ยากครับ จัดให้ครับ แบบนี้ฮะ ง่ายๆครับ ของเก่าแม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมต้นเดือนเดือนละ 200-300 บาท แล้วครม.ให้เพิ่มอีก 503 เดือน ก็คือมกราถึงมีนาคม มิฉะนั้นเนี่ย700ถึง800 แม่จะได้ทุกต้นเดือน เอาไปทำอะไร เอาไปซื้อร้านธงฟ้า ถามว่าใช้หมดไหมหมดเดือนต่อเดือน มิฉะนั้นแล้วต้องใช้หมดเดือนต่อเดือนในก้อนนี้นะครับแม่ ส่วนของใหม่โอนทุกวันศุกร์เราชนะ 675ถึง700 บาท ไปร้านที่ร่วมรายการเราชนะได้หมดเลยนะครับ ร้านคนละครึ่งก็ได้ รวมถึงเรือโดยสารแท็กซี่วินจยย2แถวรถตู้ทุกอย่างนะฮะรถโดยสารก็ได้ แต่เขาต้องลงทะเบียนในร้านค้าเราชนะก่อนนะครับ มีที่ไม่ต้องลงทะเบียนและไปใช้ได้เลยก็คือขสมกบขสรถไฟ BTS MRT Airport Rail Link เงินเยียวยาทบได้แต่ต้องใช้ให้หมดก่อน 31 พฤษภาคมนะครับแม่
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ